ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ประวัติสัตว์โลก วันนี้เราจะพาคุณย้อนเวลา ไปรู้จักกับสิ่งมีชีวิตที่น่าทึ่งที่สุดของโลกใบนี้ วันนี้เรามารู้จักกับแมมมอธคือญาติห่างๆของช้างในปัจจุบัน สัตว์ยักษ์ขนยาวที่เคยเดินอยู่ในทวีปยุโรป เอเชีย และอเมริกาเหนือ มันมีงายาวโค้งเป็นวง แข็งแรงมาก ใช้ต่อสู้และขุดหาหญ้าใต้หิมะ แมมมอธมีชีวิตอยู่เมื่อกว่า 400,000 ปีก่อน และสูญพันธุ์ไปเมื่อราว 4,000 ปีก่อน สาเหตุเกิดจากการเปลี่ยนแปลงของภูมิอากาศ รวมถึงการล่าของมนุษย์ยุคโบราณ ทุกวันนี้เรายังพบซากแมมมอธถูกแช่แข็งอยู่ในน้ำแข็งไซบีเรียอีกครับทุกคน เป็นร่องรอยสุดท้ายของผู้ยิ่งใหญ่แห่งยุคน้ำแข็ง นี่คือประวัติสัตว์โลกตอนแมมมอธ